วันนี้มี คนดังมานะครับผม วันนี้มีคนดังมา
ใช้ชีวิตแบบ
เฮียเปียกช่วยด้วย
นะ
ใช่ครับอยากใช้ชีวิตแบบสงบแบบว่าไม่มี
ไม่มีเหตุการณ์อะไรแล้ว
เหตุการณ์อะไรแบบเกิดขึ้นหรือดราม่าเกิดขึ้นนะผมขอครับขอหยุดดราม่ากันแค่นี้นะครับ ผมอยากอยู่แบบว่าปกติครับเหมือนสามัญชนทั่วไปครับ
คุณยายก็อยากจะอยู่ใช้ชีวิตอย่าง สงบ
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้แกก็มีความสุขดีอยู่แล้วแหละ
ดีแล้วครับ
กับการที่มาใช้ชีวิตที่อุดรเนาะ
ใช่ครับ
นี่แหละ ของในมุมนี้แหละ
อ่า แล้วเฮียเปียกช่วงนี้มีเคสเยอะไหมเนี่ย
ฮะ
เฮียมีเคสเยอะไหมช่วงนี้
โอ้โห
ฮะ
ทุกวันเลยแม่งยิ่งกับเซเว่นอีก
เทพต่อสายหาพี่สาวหน่อยดิ
เหรอ
คุยกับแก
คุยกับพี่สาวหน่อย
แบบ เทพให้กำลังใจแกหน่อยนะ
ให้กำลังใจแกหน่อยดีก็สงสารแกคือเขาเข้าใจคนที่มีภาวะแบบนี้แต่ว่าบางทีบางครั้งใช่
ใช่ สูญเสียลูกซึมเศร้า
อย่างนี้กระแสสังคมบางทีสังคมอ่ะมันก็สองด้านด้านที่เขาเรียกว่าด้านที่เข้าใจ ก็มีด้านที่แม่งมันเป็นเกรียนคีย์บอร์ดกูไม่สนโลกกูจะเอาความสะใจเอาเขาเรียกว่าเอาความถูกใจแต่ไม่เอาความถูกต้องก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยพออะไรที่มันเป็นข่าวมันเป็นประเด็นดราม่าเป็นอะไรปั๊บแน่นอนครับมันเป็นเหมือนเหรียญสองด้านมันเหมือนดาบสองคม จิตหน่อยจิตจัดเอาละเกรียนคีย์บอร์ดแม่งมาแล้วพับพับเอ้ย สร้างภาพโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่มุมคนที่เขาเข้าใจเขาดูแล้วเขา
อืม อืม
เข้าใจเนี่ยโอ้โอเคคน ยายก็คือ คนชราคนแก่คนหนึ่งนั่นแหละ ไม่ได้เป็นเหนือมนุษย์หรือไม่ได้เป็นอะไรก็คือคนแก่คนหนึ่งที่อายุ80แล้ว บางทีบางครั้งยายเวลาคุยเวลาสัมภาษณ์เวลายายบางทียายพูดอะไรก็แล้วแต่บางทียายเขา อาจจะไม่รู้หรอก แต่พูดในความรู้สึกในความรู้สึกหรือในคนชราคนหนึ่งอ่ะก็พูดออกไปแต่คนมันก็จะไปตีประเด็นว่าเอ้ยยายอย่างนะ
อืม
ยายแอปยายอย่างเงี้ยคือเหี้ย
อืม แต่ส่วนน้อยหรอกคนตีน่ะ
คนแก่80แอปทำส้นตีนเลยมึงบ้าเปล่าแอปไม่มีอะไรที่ เขาก็พูดตามนั้นแหละ
เออ
ตามคนแก่คนนี้เขาพูดจากความรู้สึกเขาว่ามันอย่างนี้นะมันอย่างนี้อย่างนี้เขาพูดตรงๆแต่คนมัน
อืม อืม
แกไปรับสายป่ะ
ชอบบางทีแม่งเอาไปเชื่อม
ทำงานเลยว่ะตกลงได้งานทำยังตอนนี้
อย่าง
ยังเลยเอาช่วงหนึ่งคือว่าได้งานทำใหม่ละ
เขาจะหาให้ว่าจะได้ทำอยู่แต่ยังหาที่ลงไม่ได้
อ๋อเอา อ๋อ อ๋อนึกว่าได้
เนี่ยพอมันเป็นกระแส
และอีกอย่าง
แล้ว
เงี้ยพี่
ตอนนี้นักข่าวตามเขาอยู่ไง
ไม่พี่กระแสอย่างนี้นะบอกเลยช่วงนี้หางานยากเพราะบริษัทไหนก็ยังไม่กล้ารับเพราะรับกลัวทัวร์ลง
ใช่
กลัวทัวร์ลง
อืม
ตอนนี้ยังยากจนกว่าเขาจะได้งานอีกทีคือตอนไหนวะตอนที่เรื่องไม่เงียบแล้ว
เขา อืม
ต้องรอให้เรื่องเงียบเขาถึงจะได้งาน ตอนนี้ผมว่าบริษัทยังไม่กล้ารับเข้ากลัวทัวร์ลง รับปั๊บเดี๋ยวดูนะ แม่งเกรียนเกรียนมาแล้วเฮ้ยแม่งบริษัทนี้ไม่รับทำไมคนแบบนี้นู่นนี่นะเชื่อเหอะแม่งมาเดี๋ยวแม่งโดนอย่างนี้อีก
ใช่ใช่ใช่ อืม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 
ยิ่ง
อื
แต่ผมน่ะเห็นใจเขานะผมรู้
มอืม
เออ คือถ้ามันคนมันแยกแยะออกว่าเอ้ยเออมันแบบนี้
อืม
คือด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่ เออ จะด้วยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่ แต่ว่าอย่าลืมว่าเขาก็คือเหมือนกับหนึ่งในผู้ป่วยนะ
โอ้ยเสียงเพลงมาอีกแล้ว
เออใช่ใช่นี่แหละ
ถ้ามองในมุมนี้นะ
ใช่
ถ้ามองมุมนี้ก่อนนะเขาคือหนึ่งในผู้ป่วย
อืม
การพูดการจาอารมณ์ มันจะไม่เหมือนคนปกติ เออ ถ้าคนมันเข้าใจมุมนี้อ่ะมันจะไม่คิดมาก แล้วมันก็จะไม่ต่อยอดไปในทางเสียหาย แต่บางคนอย่างที่ผมบอกไง คือ ความถูกต้องกูไม่รู้หรอก กูจะเอาแต่ถูกใจกูอะความบอกว่าความถูกใจอะก็กูอย่างเงี้ย ก็กูไม่ชอบอีแม่อะ
อืม อืมอืม
อ่ะ
ขนาดที่บอกว่าตอนที
อีแม่จะมาแก้ตัวไงกูก็ไม่ฟังคือกูไม่ชอบตั้งแต่ต้นอย่างเงี้ย
่
อืม
จบเลย
วันเผาอะ
อืม
วันที่ใกล้เผาอะ
อ่า
ทะเลาะกับยายทะเลาะ
เรื่องแย่งรูปอะนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก่อนเหรอก่อนนั้นนะอ๋อก่อน
ก่อน
อืม
ที่อยู่ในโรงแรมที่เป็นเซฟเฮาส์อะ
อืมอืม
มีกรณีทะเลาะกันเรื่องที่ โพสต์ที่คุยกันบนไอเนี้ย คน ผลกระแสอะ
อืมอืมอืม
ดาเขาเอาความคิดมาวน พูดกลับอะคือมา
อืม
คิดอีกรอบหนึ่งอะแล้วมีการทะเลาะกันนิดหน่อย
อืม อืม
เอาเสื้อผ้าเอาอะไรมาไว้ห้องผม ถ้ากูตายไปหรือมีอะไรไปอ่ะมึงอย่าไอ้นี่นะ
นั่นแหละ
อย่าโทรบอกใครนะ
อืม
อย่าขอหากูนะ
อืม
เขาพูดอย่างนี้เลยบอกว่ากูจะฆ่าตัวตาย
ในนั่นน่ะโทรมาหานี่อยู่นั่นน่ะ
ใคร
อุ้ย
แม่เหรอ
ไม่ใช่มาว่าจะฆ่าตัวตายนะ
ของยายแม่แบงค์อะ
แม่แบงค์อ่ะ อ่าแม่แบงค์
เป็นห่วงเรื่องนี้
อ่า
ถ้ามีคนเห็นใจแกหน่อยคือ
ก็นี่บอกปลอบโยนไปเรื่อยๆอ่ะแกบอกโอ่
ใช
เคโอเค
ไม่อย่างนี้ถ้า
ก็เอาเรื่องลูกมาใส่อ่ะ
คืออย่างนี้คือ
อืม
เครียด
คนที่เป
อืม
็นป่วยทางแบบเนี้ย
อืม
คือรับความกดดันอะไรไม่ได้เยอะนะพี่
ใช่
คนพวกนี้คิดแล้วทำเลย ถ้าเขาตัดสินใจแค่ชั่วเสี้ยวแวบเดียวเนี่ย ไม่แน่นะเขาอาจจะจบชีวิตเลยก็ได้ถ้าไปกดดัน ถ้าสังคมไปกดดันเยอะๆกระแสโซเชียลไปกดดันเขาเยอะๆไปประณามก็ดี
อืม อืม
ไปอะไรก็ดีอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ไปบูลลี่เขาก็ดีไปยังไงก็ดี
ใช่ เอออย่างที่ผมบอกไงตราบใดก็แล้วแต่คือเขาคือผู้ป่วยคนหนึ่งนั่นแหละ
อืม
เออ เขาคือผู้ป่วยคนหนึ่งต้องเข้าใจ
แต่เขาไม่รู้ตัวว่าเขาป่วย
เออ แต่อย่างนี้ต้องดูอย่างนี้ บาง
อ๋อ
คนจะมาบอกว่าเอ้ย
ไม่รู้ตัวว่าป่วย
จะมาอ้างแต่ป่วยแล้วจะทำเหี้ยอะไรก็ได้เหรอ ไม่ใช่ คือคุณต้องดูก่อนว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะ มันคืออะไร มันร้ายแรงไหม
อืม
เขาไม่ได้ไปฆ่าคนตายแล้วมาอ้างว่าป่วย ถูกไหมเขาไม่ได้ไปค้ายาแล้วมาอ้างว่าป่วยไม่ใช่
อืม ครับ
อันนี้คือเป็นคำพูดด้วยความโมโห อาจจะออกมาจากจิตใต้สำนึกที่เขาไม่ยั้งคิดแล้วมันออกมาเลยแล้วมันก็พูดเลยอ่ะคือคนป่วยมันบางทีบางครั้งมันเอาสติไม่อยู่ก็ป่วยอย่างเงี้ยคืออันดับแรกเลยคือต้องมองมุมก่อนว่าเขาคือผู้ป่วยก่อนอันดับแรก
อืม
ในสิ่งที่เขากระทำอะไรที่ทำออกมาไม่ว่าจะเป็นคำพูดเป็นวาจาเป็นอารมณ์การชักสีหน้าหรือปฏิกิริยาที่ออกมานั่นแหละคือมันมาจากการกระทำของผู้ป่วย
เป็นไปได้ไหมเฮียคือแกก็สูญเสียลูกชายไปแล้ว
อืม เฮียเปียกแกพูดดีมีเหตุผลนะ
ใช่
เครียดมาหลายๆเรื่อง
อย่างเออนี้
มันก็ทำให้
ไหน
มันใช่ถูกมันสัตว์ก็ผมถึงบอกไงว่า
เออ
คนที่เป็นป่วยทางเรื่องอย่างเงี้ย ไม่ ใช้สติสัมปชัญญะไม่เหมือนกับบุคคลปกติทั่วไปอย่างเงี้ยแล้วมีสิ่งอย่างอื่นมากดดัน ความเสียใจเรื่องลูกเสียนู่นนี่นั่นไหนจะดราม่าสังคมมาโจมตีอะไรอย่างเงี้ยมันกดดันหลายด้านบางทีบางครั้งมันก็สติหลุดนะ บางทีบางครั้งอะไรมาสะกิดต่อมนิดเดียวปุ๊บแตกเลยโป๊ะเลยกูพูดเลยกูสาดกูจาดกูด่าเลยอย่างเงี้ยก็มี
ใช่ อ่าใช่ใช่ใช่นี่แบบนั้นเลย
พอ มันกระตุ้นอย่างนั้นแล้วเขาก็แสดงกิริยาอย่างนั้นมาออกมาปั๊บสังคมก็ยิ่งอัดเข้าไปใหญ่เงี้ยจริงๆต้องวอนสังคมว่า อย่างเงี้ยคืออย่างที่ผมบอกอะอะไรก็แล้วแต่คิดก่อนว่าเขาเป็นผู้ป่วยสิ่งที่เขาทำมันไม่ได้รุนแรงเป็นไปฆ่าคนตายไปอะไรยังไงถึงขนาดนั้นอันนี้คือด้วยเขาอาจจะระเบิดอารมณ์ถ้าคุณเข้าใจเขาก่อนว่าเขาเป็นผู้ป่วยแล้วคุณค่อยๆคิดอาจจะใช้นี้แทนที่จะด่าเป็นเตือนคุณแม่
อืม
เบาเบาได้เบาเด้ออะไรอย่างเงี้ยคุณแม่เบาหน่อยใจเย็นนิดนึงอะไรเงี้ย
อืม
อืมก็เตือนไปแล้วรอบหนึ่งตอนที่อยู่ที่วัด
คุณแม่ใจเย็นนิดนึงคุณแม่พูดเพราะๆนิดนึงอะไรเงี้ยคือออกลูกเงี้ยดีกว่าไปโอ้ยแม่แม่อะไรเงี้ยฮะแน่สันดานแม่งออกแล้วอะไรเงี้ยเฮ้ยโอ้โหแม่ง
ขึ้นเลยทีเนี้ยยิ่งอัดเขาเลยทีเนี้ย
ยิ่งไปตีอัดเขา ยิ่งไปตีอัดเขา เนี้ยเข้าใจ
อืม
นั่นแหละมันต้องถ้าเป็นผู้ป่วยอย่างเงี้ยมันต้องใช้การเตือน ด้วยคำพูด มีผมก็รู้จักไอ้คนที่เป็นอารมณ์ประมาณอย่างเงี้ยเหมือนไบโพล่ามี รู้เนี่ยก็ต้องค่อยๆคุยกับเขา ต้องค่อยๆคุยกับเขาว่าเฮ้ยมันเฮ้ยใจเย็นอย่างนี้ฟังนะอย่างนี้อย่างนี้ เขาก็ฟังนะพี่แต่ถ้าเรายิ่งเป็นแรงใส่ไปอะไรใส่ปุ๊บยิ่งไปเลยนะเขาเดินหน้าเขาไปหน้าเลยนะสติแตกเฮีย
เออเออ
ไอ้เฮียเปียกมีอะไรจะแนะนำคุณแม่ไหมฝากสักหน่อยนึงนะอะ มีอะไรจะแนะนำคุณแม่ไหม
อย่างนี้ต้อง
ในการออกสื่ออะไรเงี้ย
บอกอย่างนี้ต้องบอกคุณแม่อย่างนี้การออกสื่อไม่ใช่ว่าออกไม่ได้ออกได้ครับออกสื่อหรือจะสัมภาษณ์ไม่ว่าจะช่องไหนรายการไหนก็แล้วแต่อย่างนี้คุณแม่ไม่ต้องรีบให้คำตอบไม่ต้องรีบพูด เสียเวลาสักไม่กี่เสี้ยววิคิดก่อนก็ได้
ครับ
คิดก่อนแล้วคุณแม่ก็ ค่อยค่อยค่อยตอบก็ได้
อืม
หรือถ้าเกิดว่าเอ้ยคำถามมันคุณแม่ยังคิดอาจจะก็ถามซ้ำ ตะกี้ถามอะไรนะคะอะไรเพื่อให้มันมีเวลาในการคิด
อ่าครับ
ถ้าคุณแม่ ตอบเลยแบบว่าเขาถามโบ๊ะแล้วบะกลับไปเลยบางทีบางครั้งอย่างที่บอกอ่ะ
อืม
คือมันก็อาจจะ หลุดออกไปโดยที่ไม่ตรองอ่ะ
อืมใช่ใช่
กำลังมาดีเลยนิดเดียวเองคุณแม่ต้อง คิดก่อนไม่ต้องเวลาสัมภาษณ์แบบไม่จำเป็นต้องตอบโดยทันควันก็ได้
อืมใช่ใช่
ค่อยๆคิดเอ๊ะเขาถามอย่างนี้มาอะไรยังไงลำดับเหตุการณ์ก่อนคุณแม่
อืม
เอง คือเข้าใจอะว่าคุณแม่เป็นคนอารมณ์ร้อนคุณแม่เป็นคนที่ อะไรผิดหูหน่อยผิดติ่งหน่อยปั๊บคุณแม่ใส่เลยโอเคอันนี้เข้าใจ
อืม
แต่เนี่ยเวลามันออกสื่อมันมีผลต่อทางโซเชียลมันมีผลต่อกระแสสังคมมันมีผลต่อประชาชนที่เขาติดตามดูข่าวติดตามชีวิตลูกเราติดตามชีวิตคุณยายติดตามเรื่องราวอยากให้ได้รับความเป็นธรรมอย่างเงี้ยเพราะนั้นเนี่ย
อืม ครับ
คือคุณแม่ก็ต้อง ระวังคำพูดแล้วก็ต้องไตร่ตรองคิดก่อนสัมภาษณ์คิดก่อนนิดนึงไม่ต้องรีบ
อืมดีดีดีเฮียเปียกแนะนำดีมากเลยนะ
บางทีบางครั้งรีบพลาด รีบแล้วพลาดก็เนี่ย
เวลาจะตอบนะครับผม
เวลาตอบคิดนิดนึงก่อน
เข้าท่าเข้าท่า นะฝากแชร์ไปหาคุณแม่
เนี่ยข่าวเขาถ่ายเขาก็ไม่ได้ออนสดเดี๋ยวนั้นเลยนี่ <laughs> เขาก็ใช่ไหมเขาต้องเอาไปตัดต่อมันคุณมีเวลาคิด
เออ อ่า เป็นบรรยากาศ
หรือแม้จะรายการสดก็เถอะแต่เป็นรายการสดปั๊บคิดก่อนก็ได้ คิดก่อนก็ได้แล้วค่อยนั่น
ครับ โอเคทุกท่านเสียงเพลงดังละไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
เจอ บางทีไปเจอจังหวะโบ๊ะ